ไม่รู้กี่นาทีแต่กูเห็นสองหน้า
อืมแป๊บเดียวกูอ่านมันดูด้านนี้แล้วกูเหนื่อยมาก
อ๋อเหรอ
ฉันเห็นไพ่ของเธอหมดแล้วนะ
ยูกิบอย
แต่ผมบอกนี่ผมมีตัวปกตัวนี้นี่ตัวปกตัวนี้
เห็นไหม
รู้แล้ว
นี่ครับใครเห็นก็ต้องอยากต่อพี่จอร์จซื้อมาเป็นปีแล้วเพิ่งจะได้เลิกดีที่จะต่อเขาบอกว่าต่อยากมากสิบห้านาทีมั้ง
โอ้ช่วยให้ครึ่งชั่วโมง
ถอดออกมาจากแผง แล้วเมื่อเช้าโทรหาอิดไออิดบ้านเขามีกรรไกรตัดโมเดลเต็มเลยไม่ทันเดี๋ยววันนี้เอาเอาเราแบบใช้แบบ conservative เลยเดี๋ยวเราเอามือหมุนเอาไว้ สิ่งที่เรากำลังจะต่อวันนี้นะครับนี่คือ Millennium Puzzle นะครับภาษาไทยคือตัวต่อพันปีของมุโตยูกินั่นเอง
ตัวต่อปริศนาพันปีใช่ไหมถ้าในการ์ตูนมันมีคำว่าปริศนาใช่ป่ะ
ใช่ใช่แทบจะจำเรื่องไม่ได้แล้วนะจำได้ว่าปู่ของยูกิเนี่ยเป็นเจ้าของร้านของเล่นที่มีของเล่นเยอะแยะมากมายเลยแล้วมุโตยูกิเนี่ยก็เป็นเด็กที่โดนแบบผ่านชีวิตช่วงโดนบูลลี่มาอย่างหนักอ่ะทีนี้ก็เป็นคนที่แบบเล่นเกมเก่งมากพอไปเจอไอ้ตัวต่อปริศนาพันปีของในบ้านปู่เนี่ยก็ลองนั่งต่อแล้วก็รู้สึกว่าโอ้อินกับมันเหลือเกินจนวันหนึ่งพอต่อเสร็จปุ๊บเฮ้ยเกิดเหตุการณ์กับตาลปัตรพบตัวฉันอีกคนหนึ่งเป็นที่มาของการคุยกันเองแล้วก็คู่หู
นี่มัน Moon Knight หรือเปล่าวะ
เออว่ะนี่มันมูนไนท์หรือเปล่าวะ
จริงป่ะ Moon Knight เปล่าวะ
เฮ้ย manual ว่ะเพื่อนเอาไงกับ
เฮ้ย
manual ดีวะ
โอ้ยโถถ้าเราดูมันก็เสร็จเร็วดิ
นึกว่าจะฉีกนึกว่าจะฉีกทิ้ง
นึกว่าจะฉีกทิ้ง
อย่าทิ้งอย่าทิ้งเผื่อเราไม่ไหว
แต่เราจะตอบแบบไม่มี manual จริงๆ
ไม่ดูจากแผงแล้วไม่น่ายากนะ
มันจะไปยากอะไรวะอิสระ
เอาเลย ใจคุณ
มาแล้ว
อยู่ๆก็เหมือนเรารู้ว่าตัวเองต้องได้ซีนแล้วอะ
ไม่มี manual นี้กูไปไม่เป็นเหมือนกันนะออกจากแผงแล้วกันนะ
ทำไมคุณถึงเลือกที่จะแกะตัวนั้นเป็นตัวแรกเออ
เขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ประมาณสองร้อยตัว
สองร้อยเยนไหมล่ะ โอ้ย
โอ้ยเล่นมุกที่ตัวเองมองเห็นอยู่คนเดียวกูจะแก้ยังไงวะ
เออแล้วใครใครจะช่วยมึงได้
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วนี่
เออสามสิบสามตัวสักที
มีสามตัว
อันนี้จริงไหมเนี่ย
เออแค่นั้นแหละโอเคโอเคดีเออในหลักการต่อการพงการพาอะไรเงี้ยคุณคุณมีเทคนิคไหม
ตอนนี้กูยังนั่งรู้สึกผิดอยู่เลยเว้ยมึงเพราะกูเอามือดึงออกมาเลยเนี่ยแล้ว
คอมเมนต์ระเบิดแล้วพี่จอร์ดพี่จอร์ดทำร้ายมากพี่จอร์ด
ใช่ ใช่เขาก็จะเริ่มแบบกระอักกระอ่วนในใจกันแล้วว่าเฮ้ยทำไมพี่ทำแบบนี้มันผิดหลัก
ก็เดี๋ยวให้อิดเก็บงานให้ไง
จริงๆอุปกรณ์ที่บ้านน้องภูมิเนี่ยพร้อมมากเลยนะกูซื้อให้เรียบร้อยเลยแต่กูไม่ได้หยิบมา
ใช่ เออแล้วกูโทรไปนึกออกแล้วแต่ไม่ทันมันออกไปออกจากบ้านไปแล้ว
กูไม่รู้ ใช่ออกมาจากบ้านมาแล้ว
ในของพันปีนี้มึงชอบอะไรสุดวะ
เออกำลังจะถามเลย
พี่ชอบมาลิกคาถา
คาถาพันปี
มันมีทั้ง
อ๋อสร้อยบาคุระ
ร้อยบาคุระ
สร้อยบาคุระคาถามาลิกแต่ไอ้ไอ้ไคบะมันก็คาถาไหมเหรอ
ใช่
เฮ้ยหรือว่าเปกัสซัสมันมีคาถากับลูกตา
มา
ไม่ไปกระสันลูกตาเดียว
ไอ้นั่นมันชาลีไอ้ชาลีตาช่าง
เออมีตาช่างอีก
แต่ช่างด้วยเออ
เออกูจะอุไม
ไม่ใช่พี่สาวมาลิกอ่ะ
เออมันชื่ออะไรวะ
เปิดวิกิก่อนดีกว่า
เฮ้ยพูดอะไรเยอะแยะทำไมอยู่ข้างหลังไม่เข้ามา
เออเข้าดีกว่า
เออมานั่งพูดกูจะได้เล่นเกม
ได้เชิญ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 ครับ
เนี่ยกูเสร็จแล้วหนึ่งแผงอันนี้คือหนึ่งแผงสรุปมึงชอบของของใครมากสุดมา
บาคุระมั้งเท่สุดแล้วที่มันเจาะเข้าไปในตัว
นี่เข็มเข็มอ่ะ
เออใช่ที่มี
เออว่าไม่เท่สุดแล้ว
กูชอบนี่คือกุญแจมันเหมือนมันฮิวฮิวหน่อยปะวะ
ไอ้เจ้าชอบสุดต้องรู้ดิ
จำไม่ได้ ของเปกัสซัสก็ดีนะ My Scan
เออกูชอบเปกัสซัส
เท่าที่กูนั่งดูนะกูพอจะเดาแผงนี้ได้แผงเดียวมันคือเส่วนไหนอะอย่างอันนี้ก็เป็นคล้องคล้องกับโซ่ใช่ไหม
เอออันนี้ก็ข้างหน้า
มีด้านหน้าด้านหลังอันอื่นกูไม่รู้เลยเหี้ยอะไรนะ
ใช่
อันนี้คนปกติเขาต่อกันกี่ชั่วโมง
สามปีเพราะมูโตยูกิต่อเร็วที่สุดในโลกอยู่ไง
เขาต่อกี่นาทีอ่ะ
ไม่รู้กี่นาทีแต่กูเห็นสองหน้า
อืมแป๊บเดียวออกแล้ว
อ๋อเหรอ สองห้า
แป๊บเดียวไปเจอไคบะที่โรงเรียนแล้ว
ไม่รู้ ไม่รู้กี่นาที
กูคิดถึงไอ้ยูกิช่วงไอ้นี่ช่วงที่มันยังไม่เป็นการ์ดอะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่ช่วงนี้เป็นเกม
ไอ้ที่มันจะมีไอ้ที่มันเป็นฟิลแล้วก็เป็นเป็นตัว
ตัวกระตุนใช่ไหม
เออเป็นตัวตุ๊กตุ่นแล้วก็เดินเดินอ่ะอุ้ย
เออ
กูชอบอันนั้นสุดเลยเหมือนกัน
อารมณ์เหมือน Warhammer อ่ะ
ใช่ใช่
โอ้ยเด็กๆก็อยากเล่นมากนี่แหละคือแผนการของฉันใช้เพื่อนต่อ
เฮ้ยกูช่วยแกะเฉย เพราะกูอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าคนเดียวต่อจะขนาดไหน
คือเราจะไม่ช่วยมันคิดไม่ช่วยมันในเรื่องต่อนะไม่มีนะไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีเราแค่ช่วยให้มันไม่เบื่อ เออนั่งเป็นเพื่อนคุยชวนคุยไปเรื่อย
ไม่งั้นมันอาจจะเลิกล้มก่อนได้
เฮ้ยกูไม่เบื่อกูต่อจนเสร็จได้เลย
ใช่ เหรอ
เออเนี่ย
สบายมากเราขาเดียวเลยนะเราไม่มีเว้นว่างนะจนกว่าจะเสร็จ เออเอาจริงก็ไม่รู้จะเริ่มจากไหนเลยนะนี่อันนี้กูว่าชัวร์ เฮ้ย อ๋อด้านนี้ <laughs> เกือบไปแล้วเฮ้ยอันนี้ใช่ชิ้นหนึ่งเหรอเนี่ยโอ้โห
ใช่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 
โอ้โห
กูเสร็จแล้วนะบีบอย
โอ้ยไอ้เหี้ยไปกระจัด
อ่า
เฮ้ยมันข้างซ้ายไหมเหรอข้างซ้ายหรือขวา
มานี่อะซ้ายเนี่ย
อุ้ยตาขยับด้วยเมื่อกี้เมื่อกี้ตาขยับด้วย
ขวาขวา
ผัก
ไปกระทัดมันซ้ายหรือขวาวะเติร์ก่อน
My scan
ฉันเห็นไพ่ของเธอหมดแล้วนะ
YU-GI-OH บอยเก็บเหมือนกันนะ
นี่ไง
เป๊ะคราวนี้เป๊ะ
เนียนกริบเลยไหม
นี่ไงเนียนกริปเนียนกริป
ถูกต้อง
เสร็จแล้วมันก็น่าจะเป็นชั้นที่เริ่มเป็นแง่งๆแล้วอีกเลเวลหนึ่งแล้วเป็นมุม
อ่า
เออ
เอ้ยไม่ใช่ตรงอีกฝั่งมันต้องอยู่ด้านเดียวเออด้านเดียวกับไอ้รูข้างบนป่ะ
โซนเออโซนนี้ขวานมันดูด้านนี้แล้วกูเหนื่อยมาก เหมือนกูอยู่ในเขาวงโคลส
เฮ้ย เฮ้ยผมว่าใช่
ไม่มันดูใช่นะ
แล้วมันจะล็อกกันยังไง
กาว
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไอ้สัตว์ไม่ใช่
เฮ้ยกูเก่งกันนะ
มันต้องพร้อมกันแล้วไปล็อกอะไรหรือเปล่าโอ
เฮ้ย
กูเก่งกันนะนี่ดูดิ
้ เอาว่ะเฮ้ยกูว่าไม่นานแล้วมั้งกูว่าไม่น่าถึงพันปีแล้วมั้ง
เฮ้ย
โอ้โหยูกิต่อไปพันปีเลยเหรอไอ้นี่มันอยู่มาพันปี เฮ้ยคุณอย่ามาขยับ
เนี่ยเขาเสียระบบที่เขาวางไว้อะ
ผมจำทุกอย่างไว้หมดแล้วโอ้โหชิ้นนี้เฮียอะไรวะเนี่ย
เป็นไง
ไหนอะ
กูลืมต่อก็ต่อได้มั้งเนี่ยเนี่ย
<laughs> ไม่ได้มันตัวล็อกกูว่านี่ด้วยเนี่ยนี่
อันนี้น่าจะอยู่ด้วยกันจบไปเลยจบปิ้งไป นี่เข้าแล้วออกไม่ได้แล้ว
อ่าคือถ้าผิดก็ยาวอ่ะ
อืม นี่พูดจริงว่ากูไม่เคยดู tutorial หรือว่าอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะเว้ยกูมาแบบสดๆเลยอ่ะอุ้ย
เวลามึงอุ้ยนี่กูไม่ค่อยสบายใจเลย
ทำไมวะ
อะไร
หัก
นี่อันนี้มันดูมี อืม
อืมได้เฉย
อืม
เฮ้ย
อืมใช่แล้วกูว่ามึงต้องสร้างพีระมิดได้แน่เลยไอ้จอร์จ
กูอาจจะเกิดมาเพื่อต่อสู้กับมุโตยูกิก็เป็นได้
เฮ้ยถ้าต่อเสร็จปุ๊บมีคนที่สองในตัวมึงปะวะ
มีอีกคนนึงเหรอบ้ามีแต่ในการ์ตูนเท่านั้นแหละชีวิตจริงใครก็จะไปมีอย่างนั้นกันวะปัญญาอ่อนอันเนี้ยกูว่าเข้าคู่กันแล้วนี่ไงจูสามแถวเรียง
อืม ดูวิธีการคำนวณเขา
อืม
ไม่เหมือนคนปกติ
ใช่
ปกติเขาก็คิดอย่างนี้มึงก็คิดอย่างนี้มึงก็คิดเหมือนกูทั้งนั้นแหละ
ไม่คนปกติคิดแบบนี้ไม่ได้ต้องเป็นอัจฉริยะเท่านั้น
เหรอ
โอ้ย
มึงอย่าไปนั่งต่อข้างนอกบ้านนะเว้ย
คือแต่ละมุมอ่ะเขาเล่นลุกเล่นด้วยนะมันไม่เหมือนกันนะเว้ยแต่ละมุมอ่ะมัน
ไม่ได้มี pattern ตายตัวคุณโจ้คุณประเมินแล้วนี่คุณคิดว่าเขาเขาอยู่ใน process ในการทำนี่ไปถึงไหนแล้ว
เท่าที่ดูเนี่ยก็
สิบเปอร์เซ็นต์ถึงยัง
โอ้ยน่าจะเกินแล้วนะแต่ต้องบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ตรงมุมมุมหรือข้างบนเนี่ยมันอาจจะง่าย
มันพอจะเดาได้อยู่
มันพอจะมองเห็นแบบว่าง่ายว่าชิ้นไหนเป็นชิ้นไหนพอหลังจากมุมเนี่ยไอ้ตรงกลางๆทั้งหลายเนี่ยอันนี้อาจจะใช้เวลาหน่อย
อืม อืม
ใช่ป่ะ
เฮ้ย
ใช่
เป๊ะ
ถ้าอันนี้ใช่อีกก็ เป๊ะ
อืม ใช่
ใช่
เนี่ยจับคู่กันได้แล้ว
ทีนี้น่าจะใส่สี่มุมได้ยัง
มันจะล็อกกันอยู่เปล่า
นั่นเลย
แต่จากที่กูเดานะกูว่ามันต้องน่าจะต้องต่อจากข้างล่างมาวะ
เหรอเพราะมันจะได้ล็อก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 ขึ้นมา
ว่านะ ใช่เพราะว่านี้พอเราต่อข้างบนก่อนอย่างเงี้ยมันก็จากที่ปกติมันควรเอาไปเติมในในรูที่มาจากข้างล่าง
อืม
แต่เราจะให้มันเกาะกันแค่ข้างบนเองก่อนแล้วมันมันดันถ้าสมมติมันไม่ใช่มันก็เกิดเกาะกันไม่ได้เพราะมันไม่มีข้างล่างมาสักทีอะไรอย่างงี้เปล่าวะ เอ้ยถึงไหนกันแล้ววะเปี้ย
กำลังรวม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 
ใส่มานานแล้วเหมือนกันนะเริ่มหิวข้าวกันเนี่ยกูว่ากูหิวข้าวแล้วเปี้ย
กูไม่ กู
กูจะสั่งนานละ
กินอะไรขายหน่อยได้ไหม
นี่ไง
Sell me your
อันนี้ผมดูแล้วมันดูเป็นแบบมูโตยูกิดูญี่ปุ่นใช่ไหมผมอยากกินราเมง
ไม่ไม่ได้เกี่ยวเลยกูไม่เคยเห็นคือถ้านารูโตะกูก็โอเคอ่ะ
นะ เฮ้ยก็มันก็ดูญี่ปุ่นมันก็เอาคนอยากกินราเมงอะ
กินไอ้นี่ได้ไหมอาหารอียิปต์
อะไรโอ้
เออมันดูอียิปต์กว่าอีกกินอาหารแขกได้ไหม
อียิปต์มันไม่มีตัวต่อจริง
มึงรู้ได้ไงวะ
เออไม่รู้อียิปต์มันมีพีระมิดไปเลยไอตัวต่อนี่มันยูกิมันอยู่ญี่ปุ่น
พีระมิดนี่เขาเรียกตัวต่อไหม
พีระมิดพีระมิดไม่ใช่ตัวต่อปริศนาพันปี
ปีพีระมิดก็ไม่มันก็ไม่ตัวต่อเหมือนกันไหมเหรอ
เออพีระมิดเป็นหินกูจะกินราเมงอะเอา
กินอาหารแขก
เออไม่เอาคนอยากกินราเมงอะแต่กูก่อน
เฮ้ยมึงเอาของกูสั่งได้นะอยากกินราเมงร้านนี้เขาอยู่เดอะมอลล์บางกะปิพอดีเลยแรปก็อด
มันเป็นในแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็เป็นราเมงแบบใหม่เป็นราเมงห่อ
ไม่เอานี่ผมเจอ
ดูอินเดียดีอ่ะ
โอ้ยผมเจอแล้วร้านนี้ลดด้วยนี่โอ้โหถนัดกูเลยถนัดกูเลย
ถ้าราเมงภาษาอังกฤษให้มึงลองหาคำว่าเคบับดู
เฮ้ยคือมึงอยากกินเคบับมาแหละเดี๋ยวกูจิ้มให้อีกร้านหนึ่งไอ้เวร
มันจะเท่ากับเคบับ เฮ้ยแต่เชื่อกูอยากกินแรปก็อดจริงว่ะมึงกินราเมงไปได้ไหมแล้วสั่งแรปก็อดให้กูได้บ่
ได้ได้เดี๋ยวเราสองชุดเลยสองชุดเลย
เออฝากฝากหาหน่อยว่ามีแรปก๊อตไหมเสียงแก๊ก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 นี่ไม่ใช่ยุงตายนะครับเสียงถ่ายทำแลบนะครับตอนตอนนี้กำลัง
อันนี้ก็
grouping ครับก็คือ
ให้มันเหลือเป็นชิ้นเป็นจิ๊กซอว์จริงๆใช่ไหมที่พร้อมประกอบ
เออในหนึ่งกรุ๊ปอะให้มันอ้ากันให้เสร็จอะใช่
นี่ผมได้แล้วผมได้ราเมงผมแล้วผมเฮ้ยคุณจอร์จผมจิ้มจ่ายได้เลยใช่ป่ะ
จิ้มจ่ายเลยจ่ายเลย
อ๋อนี่ไงเราจ่ายด้วย True Money Wallet ใช่ไหมฮะนี่ผูกไว้ใช่ไหม
อืม ผูกไว้
สะดวกสบายจัง
กูอนุญาตให้มึงยืมเงินกูได้
จิ้มไปก่อน confirm address ไปก่อนผมจะจัดอีกร้านหนึ่งให้คุณกินด้วย
แต่คือมึงควรที่จะสมัครนะ
ใช่มึงก็สมัครไว้เองสิ
กูว่าทุกคนควรมีนะมันทำให้ชีวิตสะดวกเว้ย
ใช่ เอ้ยนี่ไงอ๋อมันเด้งมาตัด ในนี้อ้าวคุณปีโรจน์คุณต้องคุณต้องเอาหน้าคุณด้วย
อ่าเรียบร้อยได้ reward แล้ว
ไหนจอร์จจะกินอะไรนะจ๊ะ
อยากกินแรปก๊อตอ่ะแรปก๊อต
แรปก๊อตเหรอ จัดไปเลยเพื่อนไหนคุณเอาอะไรแรปก๊อตธรรมดาเหรอ
เอาซารุราเมง
มึงไม่สั่งกับกูตอนอันนี้วะ
เคบับนี้ต้องเนื้อชีสด้วย
คือเวลาเราต่อเนี่ยนะเราก็มันใช้เวลาเราก็หิวข้าวเราก็ต้องต่อไปกินข้าวไปด้วยมันก็ได้ไหมมันได้ไหม
ได้สิ
เพราะมันกดง่ายดีนะ
เออ
เนี่ยแล้วมันผูกทูมันนี่ไว้ได้สะดวกสบายเลย
TrueMoney ไว้ก็ ใช่เวลาเราหิวเราก็หยิบมือถือเพื่อนมากดสั่ง
เนี่ยแค่นี้ไปแล้วไปสบายแล้วกูไปแล้วกูรอข้าวเดี๋ยวกูลงไปรับให้ นี่คุณกำลังอยู่ใน process อะไรจับแบบประกอบกันให้หมดก่อนใช่ไหม
ให้มันกลายเป็นจิ๊กซอว์จริงๆอ่ะจิ๊กซอว์ของตัวต่อพันปีอ่ะ
ใช่
เพราะที่เราแงะออกมามันต้องมาประกอบอีกทีนึงอีก
ใช่ใช่ต้อง
แต่พูดถึงไอ้ตัวเล็กๆที่มันต้องเอามาทำเป็นชิ้นก่อนนี่ก็ใกล้หมดแล้วนะใช่ไหม
ใช่
โอ้
เอาจริงๆที่ยูกิต่ออาจจะง่ายกว่านี้เพราะว่ามันไม่ต้องกลัวหัก
เออก็จริง หอ
ยังไง
ด้านหลังตาปะเออก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นด้านหลังตาเพราะมันเป็นสามเหลี่ยม การที่มันจะมีสามเหลี่ยมอยู่อย่างนี้มันประหลาดมากเลย
มันน่าจะต้องตรงกลาง เอาแล้วว่ะ
เอาแล้วว่ะ
มาตรฐานมาสบายแล้วมั้ง
โอ้ยเอาแล้วว่ะหิวข้าว
เอาละ ไอ้เหี้ยกูนึกว่าลุ้นในช้อนต่อสั่งน้ำเลยเหี้ยคุยกันอีกแล้วคอแห้งเลยท่าน
ฝากสั่งน้ำด้วย
สั่งเลยน้ำอัดลม
เอาน้ำก๊อก
โอ้โหน้ำก๊อกเดี๋ยวกูไปตักไปกดให้ก็ได้ไอ้บ้า
เอาชาเขียว
ยืมมือถือมาตักดิ
นะมือถือใคร
มือถือไอ้จ๊อดอ่ะ
เอาเหรออ้าว
ไอ้พวกนี้แม่งไม่สมัครบัตร
อ่ะเลือกก่อนจะเอาอะไรฮะ
อืมอืมกูขอชาเขียวไม่หวานยี่ห้อใดก็ได้
ผมเอา
ไอ้นี่นั่งข้างนอกได้ทุกเมนูนะ
แล้วนั่งรออย่างเดียว
โค้กมัชเมลโล่
ผมมีเลือกมาแล้วผมนี่ชอบซื้อเบิ้ลมันได้ลดราคามันคุ้มดี
ซื้อคู่ถูกกว่า
ใช่ซื้อคู่ถูกกว่า
เฮ้ยสั่งน้ำกันเหรอ
อ่ะแน่นอน
เออเอาอะไรวะโอ้ย
น้ำซ่าน้ำซ่ารสองุ่นน่ะคุณสั่งอะไรไป
ฮะ กดที่ไปให้
อ่าได้ได้ผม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 ได้
อ่ะลองดูลองดู ชาเขียวไม่น้ำตาลใช่ไหม
ใช่ชาเขียวอะไรก็ได้ที่ไม่หวาน
ของคุณมันมีอะไรแบบจับต้องอะไรได้บ้างยังหวะที่มันแบบ
นี่ไง
เฮ้ย
นี่ล็อกมาแล้วนะ
ผมต้องมาแล้วนี่ดวงตาแห่งฮอรุสเนี่ยฮอรัสเนี่ย
เรียบร้อยแล้วแค่เขายังไม่ใส่เพราะมันไม่มีตัวล็อก
อ่า
อ่ะเรียบร้อยแล้วแล้วไงต่อใช้ TrueMoney Wallet เมื่อกี้
จ่ายตังอะไร
ถัดไปใช่ป่ะ
นี่
นี่ข้างล่างติ๊ก True Money เดินการต่อยืนยันใส่เบอร์แล้วยืนยันแล้วก็จะส่ง
อ๋อนี่
โอ ที พี มาเพราะว่าเป็น
อืม
True Money เบอร์เรา
อืมเสร็จเรียบร้อยรอของ
ใช่
เฮ้ยไปเล่นไปอาหารผมมาแล้วนะ
ใช่ อ้าว
เฮ้ยจ๊อบมึงลองไปสมัครดูนะมันง่ายมากใช่มันทำให้ชีวิตสะดวกสบายเว้ยมึง
แต่ปกติเวลากูสั่งออนไลน์กูก็สั่งแล้วก็ให้หักบัตรไปเลยมันก็โอเคอยู่แล้วนะ
คือบางคนเขาจะมีความรู้สึกกลัวกับการผูกบัตรกับพวกระบบออนไลน์อะไรแบบเนี้ยก็จะแยกบัตรเครดิตไปใช่ปะแต่อย่าง
อืม อืม
True Money Wallet อ่ะมันตอบโจทย์ง่ายมากเพราะว่าต่อให้ไม่มีบัตรเครดิตเขาก็มี True Money Mastercard
อ่า
มันก็จะสะดวกในอีกแบบหนึ่งใช่เป็นเหมือน Another Wallet อ่ะมันก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็ไม่ใช่บัญชีหลักเราแล้วก็ไม่ใช่เครดิตหลักเราอะไรเงี้ย มันก็สะดวกอีกแบบหนึ่ง
อืม เออไว้ไม่ลองสมัครดูดีกว่าเว้ย
นี่ยังไม่รวมพวกแบบโหสิทธิพิเศษโอ้โห เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนาะ
ราเมงอ่ะเพื่อน
เออไอ้จ๊อบ
อืม
แล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูมี
อะไร
True Money Wallet ไงก็ตอนสั่งข้าวมึงก็ไม่ได้อยู่
ตอนมึงสั่งข้าวกูแอบฟังอยู่
อ๋อก็ตอนที่ที่ทางการที่กูพูดอยู่ไงว่าให้เดี๋ยวเอามันตัดผ่านอันนี้มันง่ายใช่ไหมไอ้นี่ไอ้นี่รู้หมดมากไอ้ตัวนี้นี่
ใช่ อืม
เฮ้ยมันก็ดูเออแบบ ดูเป็นแผงๆกันแล้วนะ
มันเริ่มจะดูออกแล้วแหละว่าเป็นตัวต่อปริศนาพันปีอ่ะ
กูดูออกจากกล่องแล้วนะ นี่สูตรใหม่แล้วพีระมิดสร้างจากด้านข้าง
อ๋อ
แล้วพี่พี่กลับทีหลัง
อ่าคือให้มันวางให้ได้ก่อนตอนนี้ จะได้ง่าย
คือเอาแนวแนวระนาบไปก่อน
อืม โอ้ชามสองแล้วเหรอ
ใช่ ระหว่างรอคุณนะ
คือตอนนี้เราทำกรอบสี่เหลี่ยมก็เท่านั้นเพราะว่า
มันยังไม่มีตัวยึด
มันไม่มีโครงมายึดมันก็จะลอยๆต่อไปเรื่อย
โอ้ยดูดิเนื้อเนื้อเน้นเน้น
ๆนี่ไง
หอมมาเลยโอ้
โอ้
มา
มดว่ามันถึงจุดที่มันต้องมีโครงไว้เพราะถ้าโครงไม่ขึ้นมันไปต่อไม่ได้
อ้าวเผื่อจะกินแล้วแบบติดคงติดคอกัน
เอามาแล้วเครื่องดื่มมาแล้ว
นะครับ
มาแล้ว
แต่แต่เข้าใจนะ
ใส่ใส่เครื่องปรุงด้วย
ฮะ
กินราเมงใส่เครื่องปรุงด้วย
เอาใส่ดิก็ไม่เป็นไรก็
มึงลองดูหน้าข้างดูหน้าข้าง
มันก็ปรุงเพื่อความอร่อยที่เราชอบใจอ่ะถ้ากูไปกินอย่างนี้ที่ญี่ปุ่นกูโดนกระทืบเลยกูรู้แต่เวลากูไปญี่ปุ่นตอนไปญี่ปุ่น
ไม่ถ้าถ้าไปกินญี่ปุ่นมันจะไม่มีเครื่องเคียงให้
ใช่เออมันไม่มี
ไม่ไม่มีให้ปรุงมันจะมีให้ปรุงแบบน้อยอ่ะ
ใช่
มันเห็นเพื่อนมีสมาธิแล้วรู้สึกภูมิใจเหมือนกันนะ
เพราะรู้เลยว่ามันไม่กินข้าวมันกินน้ำเนี่ยคือแบบเอาจริง
เออมันความรู้สึกเหมือนเห็นน้องภูมิกำลังนั่งต่อกันดั้ม
กูเป็นลูกแล้ว นี่อาจจะยังไม่ใช่แต่สองอันเนี้ยใช่
นี่
เฮ้ย
แน่นเลย
แน่นแน่น
แน่น
เอาล่ะ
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 อืมคุ้นคุ้นนะคุ้นคุ้นอันนี้คุ้นคุ้น
เดี๋ยวรอดูเอลอยู่เนี่ยพอเสร็จปุ๊บกูดูดูเอลของมึงเลยนะ
สบายแล้วเห็นเพื่อนแล้วก็สบายแล้ว
สบายใจ
เออมันไม่ได้ยาก ไม่ต้องให้ถึงมือเรา
รอบหน้าให้อิสระต่อนะจอ
เดี๋ยว
โอ้คีย์งานคลิปก็สั้นดิ
โอ้มึงควรสร้างพีระมิดอะมึงไอ้ฟาโรห์อิสระ
อันนั้นมันอยู่กับไอ้
ด้านล่าง
อีกอย่างใช่ เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะ
ใช่เลยมาแล้วว่ะมาว่ะมาว่ะ
กว่าจะได้ฐาน
ไม่ใช่ขี้ๆเลยนะ
โอ้โห
ถ้าขึ้นฐานไม่ได้นี่คือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยไหม
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ขาดอีกจุดหนึ่งอีกแล้วเหรอ
น้อยจังวะเหี้ยเหลือทั้งครึ่ง
จอนั่นก็อยากได้แมวใหม่
บ้านมึงก็มีตั้งเยอะมึงอย่าเอาแมวชื่ออะไรครั้งนี้ชื่ออะไรชดช้อยโชดช่วง
ครั้งนี้มันมีชื่อ
ชูชับ
ดาทันยันแคท
ไม่เห็น
ชื่อเท่แต่ว่า
มึงหลุดออกจากแมวทั้งบ้านมึงเลยนะ
ไปดูไว้แล้วอ่ะ
ใช่ดูไว้แล้ว
โอ้โหขนาดดูไว้แล้วด้วย
ไปดูฟาร์มแล้วนะ
มันอยู่หน้า banner เมื่อกี้
หน้า banner
อ๋อของเพจเหรอคือเขาขายกันแบบนี้เลย
ไม่ใช่ของในเกมนั่นแหละ
อ๋ออ่าแมวในเกม
เล่นเกมไงเล่นเกม Battle Cat ไง
ไอ้ที่ไอ้เล่นบ่อยๆนะ
เออจริงๆผมก็เล่นนะใช่ผมก็เล่นนะแค่ผมไม่ไม่ hardcore เท่าคุณอิสระไงแล้วทีเนี้ยคือมันมีอีเวนต์มาพอดีแล้วผมก็อยากได้ตัวหน้าตู้
เขาคือเปิดกระชาแหละ
ใช่แต่ทีเนี้ยผมไม่มีตังค์
เอาไม่มีตังค์ก็ต้องนั่งดูแล้ว ได้อะไรอ่ะเออ
นี่ไม่มีตังค์นี่กดโชว์นี่
แน่ๆดูดูเขามีเขามีกด
ผมไม่ ไม่เติม
อ๋อคุณคุณไม่ใช่คุณสายฟรี
คนไม่เติม
สายฟรี
คุณสายฟรีใช่ไหม
เก็บ cat food มาสะสมอาหารแมวมาจนถึงกดได้ผมให้เกียรติคุณกดกดให้ผมเลยสิบเอ็ด
อ่ะกดเลยนะ
เออปั๊บ
อืม
ติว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 มาแล้วตัวแรก
แล เฉยๆเนี่ยเนี่ย
โอเคไปก่อนโอเคไปก่อนเฮ้ย
เฮ้ย
ตัวซ้ำ
เฮ้ย
Super rare
อ่ะสาม
super rare
เอ้ยอุปอ๋อเอาตัวนี้คุณมีแล้วนี่
ใช่ซ้ำกดไปก่อนเฮ้ย
สาม
ซ้ำซ้ำอีกแล้ว
มึงมีกี่แสนตัวแล้วเนี่ย
เฮ้ยได้แล้วหนึ่งตัวที่อยากได้
เฮ้ยมันจะฟุตสึเหรอ
โคตัสึ
โคตสึ
เอ้ยหมดแล้ว
อ้าว
ไป
เป็นไง
นี่ได้ uber ซ้ำมาตัวหนึ่ง
ถือว่าเจ๊งไหม
เจ๊ง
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 เฮ้ยผมเหลืออีกห้าอันมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด ซ้ำ
คือไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย
อะไร ไป
ไปตรงกลางเปิดโชว์ไปดิ
มา มาดูของผมดีกว่านี่คือตอนนี้ผมว่าผมจะเติมเงินเฮ้ยเมื่อกี้เห็นแอปพี่จอนนี่มันเติมมันเติมเกมได้ปะ
เติมได้
ทรูมันนี่วอลเล็ตอ่ะ
เออ True Money Wallet อะเติมได้ฮะเออมาเดี๋ยวผม
ได้ไหม
sync เข้า Apple ไอ ดี ซะหน่อยสิ
ใช่ใช่มันเข้า Apple ไอ ดี
ปึ๊บเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนี่ True Money Wallet ของผมเนี่ยนี่เห็นไหมคุณเห็นไหมครับนี่ยอดเงินคงเหลือนี่ สามพันหกสิบห้า บาท
เออเอออ่ะ
อันนี้มันไม่ได้ถามความเห็นกูแล้วมั้งแต่เติมรอขนาดนี้
คือบางทีเราจะจ่ายเงินอ่ะเราก็ไม่อยากจ่ายเงินเงียบๆไงพี่จอน
เออใช่มันต้องประกาศประกาศ
เออ ใช่เราเราต้องป่าประกาศว่าเฮ้ยเรากำลังจะเติมแล้วนะนี่ของผมเนี่ยกำลังจะเติมนะครับผม สองพันเก้าร้อย บาท
ได้เป็นฟาร์มแล้วมั้งกว่าสองพันเก้าร้อยเนี่ย
เออ ติ้งนี่ purchase was all successful
อ๋อเพราะนี้ต้นกล้าเชื่อบัญชี True Money Wallet เอาไว้แล้วใช่ไหม
ปึ๊บ item purchase
มันก็จะไวแบบนี้แหละ
อันนี้ผมเติมไปเรียบร้อยแล้ว สองพันเก้าร้อย บาทเงินเหลือหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทนี่
ยังไง
ตัวหน้าตู้นะพี่เจงพี่เจงดูนะเออ
ครับโอ้โหมันมีตัวเท่ๆด้วยนะ
เนี่ยเนี่ยสีสีน้ำสีฟ้าฟ้าถ้าสีฟ้าฟ้าออกนี่เตรียมเฮเลยออก
เออ
ไหนไหนได้ทันยัง
นี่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 ดาทันยังอยู่นี่มานี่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 เห็นนะดาทันยานเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยผมกดได้
โอ้โห
นี่
โอ้โหน้ำมาเป็นกองทัพเมื่อกี้ที่กระดวง
ยัง เออยังยังเหลืออีกเพียบเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วหนึ่งตัวมันโอ้ยอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรตัวอะไรอ่ะ
ก็ดีก็ดีแต่แต่ตัวตาสีฟ้าดีกว่า
ถ้าขึ้น ถ้าขึ้นนิวนี่
คือถ้าถ้าถ้าคุณได้คุณดีใจไหม
คือนิวนี่โอเคแล้ว
โอเคแล้วอ่า
แต่ผมได้ตัวที่ดีที่สุดในเกมมาหนึ่งหนึ่งใน
ยัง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 
นะ
สามตัวที่
ก็ยังไม่เลิกขิงไง
ยังไม่เลิก
เอาเนี่ยเอาเนี่ยมึงคว่ำมันเนี่ยไอ้เหี้ย
แปด
เมื่อกี้ผมก็ได้ตัวซ้ำเห็นไหมเป็นเรื่องธรรมดา
เก้า สิบสิบ เออสิบสิบเอ็ดน่าจะสิบ
แม่คุณนี่มีปากเสียงขึ้นมาทันทีเลยนะพอ
เป็นเรื่องธรรมดา
ยังเหลืออีก
เขาเริ่มพอเขาเริ่มเกลือมาบ้างคุณนี่ก็
ผมยังเหลืออีกลูกสุดท้าย
โอ้ยมันเกลืออยู่แล้วเขาจ่ายไปตั้งเยอะ
คือมึงจะไม่แพ้หรอก
เออ
ไม่แพ้หรอกมึงอะ
สิบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวอะไรวะเนี่ย นี่แมวเหรอ แต่นี่นี่แมวไหม
แมวเฮียอะไรอย่างนี้เลยเนี่ย
เฮ้ยแต่นิวนิว
ตัวนี้ดีตัวนี้ดีอยู่
เออนิวนิว
รู้รู้ได้ไงว่าดี
ผมดู list มา
อ๋อนึกว่ามี
ไม่มีไม่มีอะไรต้องการหรอกเฮียดูซะบ้าง
อ่าหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
ได้สองนิ้ว
ได้สองนิว
นี่
เฮ้ยถือว่าโอเคไหมอ่ะ
แต่ผมบอกนี่ผมมีตัวปกตัวนี้นี่ตัวปกตัวนี้
รู้แล้ว
นี่ผมเปิดให้ดูเลยนี่ top three ตัวที่ดีที่สุดในเกม
เออ
อ่ามึงมีหนึ่งในสามต้นกล้าไม่มี
ใช่ ไม่มี
โอ้โห
เนี่ยเป็นไงล่ะ
แต่เมื่อกี้เติมเร็วมากสะดวกดีนะ
ใช่ง่าย
ใช่เมื่อกี้ปึ๊บปั๊บปึ๊บไปเลย
แต่ผมโอเคผมได้ผมได้โคตัสึแคท
รู้แล้ว
ใกล้ละใกล้ละใกล้เป็นจริงแล้วครับท่านผู้ชม
ครับจะได้เห็นคีโป้กันละ
อ่า
มึงชอบตัวอะไรที่สุดใน Black Magician
เอาเฉพาะแค่ของยูกิป่ะ Class of Soldier ไอที่มันต้องใช้พิธีกรรมอ่ะใช้ไกอาใช้อัศวินเอลใส่ชุดเกราะอัศวินเลย
ไม่ใช่
Chaos Soldier Class of Soldier
เออ Chaos Soldier
อุ้ยใบนั้นน่ะแพงที่สุดในโลกมั้ง
ใช่เหรอ
นี่ไง Black Luster Soldier เนี่ยสามร้อยยี่สิบสามล้านแต่ว่ามันต้องมันต้องเป็นใบที่ได้มาจากเป็นผู้ชนะการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์แรกของยูกิที่ญี่ปุ่นหนึ่งเก้า
นี่
คือคืออันนี้มันเป็นแบบราคาประมูลใบอีเวนต์นั้น
เก้าเก้า เฉพาะตัวใบนี้
โอ้โหบูอาย
เท่าไหร่วายเท่าไหร่
วายประมูลรุ่นแรก
สามล้านเยน
แล้วสมัยก่อนกูมีสามใบเออเนี่ยกูมีสิบล้านเยนแล้วเนี่ย
เอ้ย โอ้โหมึงไม่รวมร่างเป็นสามหัวไปเลยวะ
ใช่ ใบเดียวแพงกว่า ปึ๊บจ้ะทำเสร็จแล้วเราเดี๋ยวเราเอาแรปอาหารพันทั้งหมดเนี่ยจะได้ไม่หลุดออกจากกัน
อ๋อ ยูกิคนหนึ่งออกเป็นเป็นมัมมี่เลยจ้ะ
หรือถ้าเราต่อไม่ดีแล้วหน้าหน้าตายูกิเราจะเหี้ยปะวะ
ตาเหล่
ใช่ป่ะ
กลายเป็นยูโกะอ่ะ
นี่เห็นอย่างนี้เราใส่มาก็หลายชั่วโมงแล้วนะ
เออเดี๋ยวจะสรุปให้ว่ากี่
เออ
เออบางคนคิดว่าเฮ้ยดูคลิปสั้นๆอะไรเงี้ยคิดว่าเฮ้ยต่อแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่นี่กูจะหิวข้าวอีกรอบแล้วเนี่ย
ชั่วโมง มึงก็ไม่เห็นทำยี่อะไรหิวเลยหิวอีกแล้ว
นี่วางไว้ก่อนนี่วางให้มันเข้าตำแหน่งนี่เข้าหนังนะนี่
เฮ้ยเฮียอิดแม่งโคตรเก่ง
ไอ้หมอนี่สมแล้ว
นี่มันฮาตะพันปี
ใช่ฮาตาพันปี
มึงควรคุยเรื่องนี้ดีกว่าคุยเรื่องเกมแมวมึงเยอะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าเป็นเรื่องนี้กูยอมรับเลยเออมึงเก่งว่ะ
เออถ้ามันจะมาขิงมาเขิงอะไรเงี้ยนะ
เออ
เออวาง แล้วก็วางนี่
โอ้โหดังแก๊ปขนาดนี้
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วก็ยัดลงไปปึ๊บตรงๆนั่นแหละ
เฮ้ย
ดันเข้ามา
กึ๊บไหมกึ๊บไหม
เฮ้ย
สไลด์เข้าไป
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกึ๊บนะ
อยู่ไหม
นี่
เดี๋ยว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 
อยู่ไหมเอาแล้ว
ตาเหลวเปล่ามึงไปตาเหลวเปล่า
เดี๋ยวเอา
มาแล้วอันนี้คือเสียบไป
เสร็จเลย
อีกตัวหนึ่งมาแน่ใครจะเป็นคนเสียบ
ดู ขอดูเวลาแป๊บหนึ่งนะเราเริ่มต่อกันเนี่ยตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งตอนนี้หกโมงยี่สิบ
สี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงแล้วแต่
แปลว่าพวกเราทุกคนคือเชื่อกันแบบเต็มอกแล้วว่าใครใส่ปุ๊บอีกตัวมาแน่นะ
มา
มาเลยมา
ออกคือยังไง
ออกคือรอด
ออกคือรอด
ใครยังคาอยู่หาจนคนสุดท้ายแล้วไปถูก
ลุ้นต่อไป
โอ้ย
ตัวแก๊งแก๊ง Battle Cat ของเราแก๊งแมว
ไม่ไม่เล่นเกมแมว ไอ้เหี้ยโหลดเกมแมวทันปะวะไอ้เนี่ยออกคนหนึ่งแน่ๆแหละเอาไปเลย
หนึ่งกับสอง
หนึ่งกับ ไอ้มึงนิ่งทำไมไอ้นิ่งอ่ะ เห็นมันนิ่งอ่ะ
นี่อะไรกูอย่างงี้
หนึ่งกับสองไม่เอาแล้วหนึ่งกับสองไม่เอาแล้ว
เอาอะไรบนกับล่างอ่ะ
ฮะ
บนกับล่าง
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 กำกับแบมา
กำกับแบ
เดี๋ยวกูหาหาสร้อยให้ก่อนหาสร้อยให้มันก่อน
มา
ใจเย็นๆนะกูหา
เอายิงฉุบแพ้แต่ง
ต้องอย่างนี้ฮะฮึบ
มึงมาซ้อมอะไรกับกูเนี่ย
วัดวัดเฉย
เอ๊ะเอ๊ะ
เออมันก็ดูเออดู
เออเออเดี๋ยวมันต้องอย่างนี้
เฮ้ย
ยัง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 
เกือบแล้ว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 
อ่ะของมึงพร้อมไหมเนี่ย
ออกดิ
เป่าเยงชุบชุบชุบ เป็นคนที่มีเกียรติในการใส่ชิ้นสุดท้าย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะมีตัวฉันอีกคนหนึ่ง
จะมีตัวฉันอีกคนหนึ่ง
ตัวสุดท้าย
สุดท้าย
ใช้เวลาสี่ชั่วโมง
ใส่แล้วเป็นยังไงดูครับหนึ่งสองไป
เอานะ ฮึบ
เฮ้ยไอ้จอน
ฮะ
เอาทำไมผมมึงเปลี่ยนไปนั่นนั่น
มึงลองมองดีๆลองมองดูดีๆอีกสักครั้ง
มึงเปลี่ยนยันเสื้อเลยผมมึงก็เปลี่ยน
ผมค่ายาวขนาดนี้ เจ้าผมไม่ทัก
เฮ้ย
ตัวอะไรนี่
ใครไอ้เจงก็เปลี่ยนเสื้อนี่หว่า
ใช่ใช่ใช่นี่เป็นเราใส่มาโปรโมทเฮ้ย
ใช่ไหม
แกะเสื้อกูออกไป
เฮ้ย เฮ้ย
บ้าเลยแต่งขนาดนี้
เฮ้ยตัวฉันนี่ตัวฉันนี่คนหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยเสื้อมันกล้ายับ
เฮ้ยเฮ้ย ไม่รอให้ถามเลย
เดี๋ยวเจ้าจะโดนเกมแห่งมิติมืด เกมลงทัน
ไม่อยากเชื่อเลยการตอบ puzzle ทำให้คนเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
เอ้ยคู่หู
เฮ้ยว่าไงครับ
ไม่ใช่มือ
เอาไม่รู้
เขาคุยกับอีก
มือตัว
อ๋อ
คนนึง
เอง
ก็ปกติเบอร์มึงกับกู tag team ไงไม่รู้ไง
ไม่ใช่เคยดูกันไหมเนี่ย
เขาจะพูดยังไง
เอ้ยต้องที่นี่ที่ไหนได้คู่หูนึกในหัวแล้วที่นี่คือบริษัทรับทราบโปรดักชั่นคู่หู
เฮ้ยรู้จักด้วยยูกิรู้จักด้วย
ไม่ใช่ยูกิกูเนี่ยกูกูมันไม่ใช่ว่าใครต่อแล้วกลายเป็นยูกิไม่ใช่ไอคนต่อนั่นแหละมันถึงจะมีอีกละ
มันมีตัวตนออกมา
เออ
เออ
โอ้ย
เฮ้ยพวกมึงทำผมตรงนี้ขึ้นดีนะ
เซ็ตนานนะแต่ละวันอะ
นี่ก็สี่วันนะกว่าจะได้ทำ <laughs> สุดท้ายนะครับขอบคุณทาง True Money Wallet ด้วยนะครับที่มาสนับสนุนเราในเทปนี้นะครับก็อย่าลืมไปลองใช้กันอย่างที่เราใช้กันในคลิปเลยทุกอย่างว่ามันสะดวกสบายมากๆใช่ติดตามข่าวสารต่างๆได้ทางเพจ
ครับ ใช่ สะดวกสบายง่าย
True Money นะครับอยากให้ไปลองใช้กันไม่ว่าจะเป็นตัดจากบัญชีหรือว่าจะเป็น True Money Mastercard ในแอปนะครับใช้เท่าไหร่เติมตัดจ่ายเท่านั้นปลอดภัยสะดวกมั่นใจใช้ True Money ครับ
สุดยอด
มึงอยากเล่นใช่ไหม
เออไอ้จัดไปเลย
มึงคล้องปุ๊บ
ของปุ๊บ
กูถอดเลย
ไม่ของดีกว่า
โอ้อันตรายไปแล้วทีนี้สุดท้ายขอให้ท่านมีความสุขนะครับอย่าลืมว่ารับทราบเราลงคลิปทุกเย็นวันพฤหัสแล้วก็เย็นวันเสาร์ห้าโมงเย็นนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีไลฟ์ก็คือจันทร์พุธพฤหัสศุกร์เช่นเดิมทาง twitch dot tv slash รับทราบวันนี้ลาแล้วครับผมสวัสดีครับ
เตรียมพบ เกมลงทัน
เจ็ดโต
ลงทันอะไร
มันเหมือนไอ้นี่เลยไอ้ตัวทนายอ่ะ objection
ตัวไหนวะ
อีกเรื่องนึงอ่ะที่มันเป็นมันจะชูขึ้นมาอย่างนี้เลย
ตัวไหน
Objection วันนี้กี่เรื่องเนี่ย
ตัวไหนวะ
เขาบอกทนายกูก็นึกว่าอ๋อคดีพลิก
แต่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  เยอะ ปกตินายซื้อของยังไงอะคู่หู
ฉันก็เดินไปซื้อหน้าร้านอ่ะคู่หู
เดี๋ยวเนี้ยเขามีกระเป๋าเงินออนไลน์ ชื่อ True Money Wallet ด้วยนะ นายรู้จักไหมคู่หู
มันดียังไงคู่หู
มันดีมากเลยล่ะ มันสะดวกนะ นายแค่กดผ่านอุปกรณ์ที่เรียกว่าโทรศัพท์มือถือ กดแค่ไม่กี่ปุ่มเอง ของจะมาส่งถึงหน้าบ้านนายเลยคู่หู สะดวกปลอดภัยเลยล่ะ
นี่มันเกมลงทัณฑ์หรือเปล่าคู่หู
มันไม่ใช่คำสาปคู่หู เขาเรียกว่าเทคโนโลยี
ฉันต้องไปลองใช้ดูบ้างแล้วคู่หู